พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ไหนอยากเห็นใครอยากเห็นใคร <laughs> ได้ยินเสียงร้องเพลงไหม พี่แกรนมาร้องเพลงอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ทุกคนอยากเจอคุณแม่มากๆ
อ๋อเหรอคะ
ถามหาแต่แม่แม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
<laughs>
<laughs> สบายกันดีนะ
เน็ตมันจะช้าๆนิดนึง เอาคุณแม่น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
สบายดีค่ะสบายดีแม
สวัสดีค่ะสบายดีเล่ยสบายดีค่ะสบายดีทุกคนเลย
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่สามี
อันนี้ไม่รู้คนไหนละ
อันนี้ไม่รู้ลูกชายคนไหนเนาะ
<laughs> ไม่รู้คนคนไหนใช่ ต้องไปคุยกันเองนะ
<laughs> ไปดีลกันเองเด้อ ฝนตกไม่เป็นหวัดใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ได้เป็นค่ะ
Hello from Indonesia คุณแม่
Hi, how are you?
Hello hi from China
你好
你好 <laughs> แฟนๆน่ารัก คุณแม่สวยขึ้นหรือเปล่าคะ
โอ้โหสวยตามลูก
อุ๊ย
<laughs>
<laughs> Stay healthy for your mom. Sure.
เหรอ
My mom stay funny. <laughs> Stay happy. Stay laughing.
จริง
<laughs>
อ่า
เมื่อกี้แอบไปยืนดูพี่แกรนด้วยแหละ พี่แกรนร้องเพลง พี่แกรนมางานข้างล่างตรง เซ็นทรัลข้างล่างอะงานอีออน
เขาอีออนเหรอหรือว่า SCB
ไม่ใช่อีออน
อีออนเหรอ
พี่แกรนมางาน
อ่ะไปแล้วลูกอ่ะ go to work, back to work.
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปถ่ายแล้ว อ่ะ ไฮ อ่ะ ถือให้หน่อย
ปาไปดู cherreen กันค่ะ ทำอะไรบ้างไม่รู้
กด double tap ในการหมุนกล้องไหม หนูอยู่ไหนเอ่ย พื้นที่เยอะมากเอาเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
ตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
หนูผายมือทางไหนทางนี้
คือตอนนี้
ฝากปิดประตูตรง
space
อ๋อ
นู้น
ที่จะใส่
โอเค
ได้ไหม
กราฟิก
ฝั่งนี้
ใช่แล้วก็นี้ถ้าโดนใช่ของฝั่งข้างบนก็เหลือ
สองฝั่ง
อย่างนี้เลย
เยอะ ใช่ครับ ใช่ เออกราฟิกจะให้ขึ้นตรงไหนบ้างครับจะได้บอกตอนนี้
อ่ะอ่านดูชลีนกัน
ชิด
มันไม่
ชิดมุมไหนดีกว่า
เอาข้างเดียว
ชิด เอาข้างเดียวถูก
สบายดีค่ะ I'm good thank you how are you
พี่ชลีถนัดข้างไหนคะชี้ข้างไหนถนัดกว่าข้างไหนก็ได้
ข้างไหนก็ได้ค่ะ
งั้นเฉลี่ยเหยียบทางนี้หน่อยครับ
เออ
โอเค
ข้างขึ้นข้างซ้ายดีกว่าเนาะ
ครับแล้วก็ขึ้นข้างนี้
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ทางนี้ได้ตั้งแต่ตรงนี้ระดับนี้นะครับระดับนี้ถึงข้างบน
นี่
จะเอาไหนครับ
หมายถึงว่า
มือ action มือ
อ๋อ
ชี้รวมๆ
รวมแล้วกัน
ชี้รวมๆก็ได้ค่ะชี้รวมๆก็ได้
งั้นสูงหน่อยวาง
งั้นหนูอย่างนี้แล้วกัน
เออได้ค่ะ
ครับ
ง่ายกว่าจะได้ไม่ต้องแบบไอ้ขึ้นตรงไหน
อันนี้จะให้ไลฟ์ไปเรื่อยๆใช่ปะ
คุยกับเขา
<laughs> เออมีหน้าเราไม่มีคนคุยด้วย
เขาอยากคุยด้วย
บิดตัวซ้ายนิดนึงโอเคครับ ครับ5 4 3 2
ค่ะสำหรับคอร์สนวดหน้านะคะ3คอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาลองนวดหน้าลองดูเลยค่ะ3คอร์สนี้นะ
ผมขอเช็คได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไมค์รู้สึกว่าจะขูดกับเสื้อหรืออะไรสักอย่างครับ
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งให้
สบายดีค่ะ
แป๊บนึงคัน
ได้ไหมคะให้ช่วยไหมคะ
มาค่ะ มานวดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า จริงค่ะ รอชลินแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า นี่ใครชอบทาเล็บนี่ต้องยี่ห้อนี้เลยนะ Seven Free ไม่มีสารเคมีสีใหม่สวยมาก อันนี้มาจาก LA เลย เอาอยู่นี่ โอเค
แล้วก็เป็นคอร์สข้างล่างอ๋อจะถ่ายเปิดก่อนไหมคะ
เปิดกันดีกว่า
ค่ะ
บอกแล้วเซ็ตไฟนานกว่า
โอเคได้เดี๋ยว
เปลี่ยน เปลี่ยนใช่ป่ะ
มุมเดิมแล้วไฟ
เบรกก่อนอาชลิน
มีใครชวนคุยอะไรบ้าง
เอาข้างนอกก่อนใช่ไหม
ไฮ
ไฟเอาติดตรงข้างนอก
สีปากมันเข้มเลย
<laughs> ใครอ่ะ
ใครวะ พี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยคนดีคนเดิม
<laughs> วันนี้ ทำไมไม่มาพี่ตุ้ยนึกว่าจะมา แนะนำสินค้าของโปรดคือยาทาเล็บค่ะ ใช้บ่อยมาก มีแทบจะทุกสีซื้อเองเกือบหมดเลย สีที่มาเลยตอนแรกอันเนี้ย
สวยมากสวยมากๆสีนี้อยากได้
ใช่
พี่จุ้ยบอกช้า
คิดขอ
อ่ะคุยซิไม่รู้จะคุยอะไร
เป็นไงได้เห็นทั้งคู่แล้วเนาะทั้งพี่นินและคุณแม่
อ่ะมามา
ผมปูครับ ไม่เอาเห็นแค่เห็นได้ไหม เห็นไปทะลุไปนู้นหน่อยได้ไหมครับ
ปาหัวใจใส่อุ๊ยหลบ
ทะลุไป
หัวใจคืออะไรอ่ะ
ทางนี้ใช่ไหมคะ
เขากดไลค์
แล้วทำไมมันมีหลายสีอ่ะ
ก็แบบเป็นแบบสีสันอะไรเงี้ย
ได้ครับ
<laughs> พี่นินสงสัยพี่นินสงสัย
ตลกว่ะ เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
สินค้ารักษาสิว
สินค้ารักษาสิว
มีวิซีกับอเมล่าค่ะ
ไปค่ะ สินค้ารักษาสิวนะคะตอนนี้กำลังจะโปรโมชั่นของเดือนตุลาอยู่เด้อก็จะเป็นเซตคู่นี้ จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแบบว่าช่วยลดริ้วรอยเอ้ยไม่ใช่ริ้วรอยลดรอยลด
ใช่
กระจ่างใสตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องสิวเรื่องแบบอะไรอย่างนี้
อากันออยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะเพิ่ง่เริ่ม
อาแกนออยใช จะโปรโมชั่นอยู่2990
ใช่
เซตคู่นี้เลย
เราแถมอีก
เลิศมาก คลิปสะดุดเหรอ เน็ตไม่ดีไง ขอเงินซื้อหน่อยก็ยาแล้ว มีกันแดดไหมมีค่ะเดี๋ยวพาไปดู ตัวกันแดดนะ ก็จะมีอันนี้พนักงานร้าน <laughs> กำลังเซลฟี่นี่ค่ะตัวกันแดด ตัวนี้ เจ๋งมากเลย ดีมากดีมากซึมซับว่ะซึมซาบดีแล้วก็ดีอ่ะ <laughs> ใช่กันแดดดีมากเนาะพี่ตุ้ยเนาะ แล้วแบบว่ามันแอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความขาวให้หน้านิดนึงด้วยก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยเลิศ <laughs> ได้เห็นพี่ยานินแล้วใช่ใช่ คนแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะตัวกันแดดหรอใช้ได้ค่ะ รีวิวที่เขียนคิ้ว ไม่มีอ่ะ พี่ก็ฮาร์ท หน้าไม่มันกันแดดได้ทั้งวันจริงๆ <laughs> เลิศเวอร์ใช้ตัวไหนอยู่ อู้เยอะเยอะมาก มีกันแดดใช้ตัวนี้ ตัวนี้ เซตนี้ ยาสระผม แล้วก็อีกเยอะแยะเต็มร้านไปหมดเลย <laughs> ทันด้วยแหละทันด้วยแหละ
มีความแย่งซีนด้วยแหละ
<laughs> มีความแบบเฮ้ย
สวยสวยสวยนะคะ นี่
ไปแอบแย่งซีนเขาถ่ายรูป <laughs> เฮ้ย มีความหน้าเหมือน ฟองน้ำหลายสีต่างกันยังไงอ๋อ มาอธิบายให้ฟังหน่อยว่าฟองน้ำหลายสีต่างกันยังไง
ไฟมันไม่โดน
มีคนเขาอยากรู้
ไฟไม่โดนแบบ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ฟองน้ำแต่ละอัน มา อ่ะ อันนี้
อันนี้จะเป็น Pure Sponge อันนี้มันจะได้ทุกสภาพผิวนะคะ ตัวนี้มันได้ทุกสภาพผิวก็คือผิวแห้งก็ได้มันก็ได้
ค่ะ
ก็คือผิวที่ไม่มีปัญหาอะไร
อ่า ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น Bamboo Charcoal คุณสมบัติของ
แบมบูค่ะ
Bamboo Charcoal ก็จะเป็นเถ้าภูเขาไฟเขาจะช่วยดูดซับความมันนะคะจะได้เรื่องสิวพวกสิวอักเสบ
อ่ะฮะ อ่า
นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Green Clay ก็สำหรับผิวมันเหมือนกัน
ผิวมันฮะ
ใช่ ก็คือหน้ามัน T-zone U-zone เนี่ยเราได้นะคะ
โอเค
แต่ว่าไม่ได้เป็นกลุ่มพวก acne ที่เป็นแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
นะคะ
อู้
แต่ตัวนี้ชอบตัวนี้
ตัวนี้เลิศมาก
ตัวนี้จะเป็น Red Clay Sponge นะคะ ในกลุ่มพวกภูมิแพ้ผิวพวกคนเดี๋ยวนี้เป็นกลุ่มพวกภูมิแพ้ง่ายกันค่อนข้างเยอะ ตัวนี้มันจะค่อนข้างจะ safe กับผิว ก็คือจะกดเจาะในกลุ่มพวกผิว sensitive skin นะคะ แล้วก็กลุ่มผิวที่เป็นพวก ภูมิแพ้ผิวอย่างเช่นเขาเรียกอะไรอะ seb derm
อื ม
rosacea พวกนี้ใช้ได้ เพราะเนี่ยเขาในคุณสมบัติของตัวพวกนี้ค่ะเขาดีกว่าฟองน้ำเพราะเขาคือบุก
อืม
มันจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโคลน
อืม
เอามาใกล้ๆเลยใกล้ๆแบบ
แดงนะคะ ตัวพวกนี้เขาจะช่วยปรับค่า pH ของผิวทำให้น้ำกับน้ำมัน balance กัน
แล้วพี่ก็เฉียงเข้ามาข้างใน
ครับผมขอบคุณค่
ค่ะ
ไปหน้าพี่เลยหน้ามาหาผมหน้ามาหาผม
ะแต่ละตัวเลิศมากนะคะ ใครอยากลองไปใช้มาซื้อใช้ดูนะคะ
อะไร
เลิศจริง เออ มีความเป็นธรรมชาติด้วยไม่เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไม่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติอะไรนะ
พร้อมนะครับ
เออ นั่นแหละ
ยืนตรงคลิปไปเลยครับ
ดูไปก่อน
<laughs> วางได้ไหมคะ
ตั้งให้เขาดูไปก่อน เออ ได้
ก็คือเดี๋ยว
นี่นะคะ
สคริปต์จะเป็นว่าก็คือจะพูดว่าช่วงนี้มีปัญหาคือหน้าบอบบางไม่สดใสถ่ายละครติดต่อกัน
แต่งหน้าบ่อย
แต่งหน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาพักด้วย
ใช่ก็เลยวันนี้ก็เลยว่าวันนี้จะเลยมาลองนวดหน้าแบบออร์แกนิกของออดูแล้วก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวตามคิวกันเลยแล้วก็เปิดเลยค่ะ
ได้
เดี๋ยว เรื่องนี้มันมีแต่ว่าเดี๋ยว
ระวัง เอาโดนหัวฮะ
อีกฉากหนึ่งก็คือเหมือนเปิดประตูเข้าไปก่อนแล้วก็เรียกเข้าไปเฉยๆใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้คือพอพูดจบก็เหมือนเรียกเข้าไปครับแล้วเปิดประตูเข้าไป
เรียกเข้าไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปตั้งฉากอีกทีข้างในโอเค
แล้ว ใช่ไปถ่าย transition ข้างในกิน
ได้เนาะ ค่ะ
อันนี้จะนี้แหละครับ แล้วก็เอาขวาหมุนหมุนด้านขวา ขวาด้วยแขนแขน โอเคครับพร้อม 5 4 3 2
ค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ cherreen เองเนี่ยทำงานค่อนข้างเยอะแต่งหน้าค่อนข้างบ่อยแล้วพักผ่อนน้อยนะคะผิวก็เลยไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยสดใสอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะมานวดหน้าที่ All You นะคะ เป็นคอร์สที่ช่วยเรื่องการแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยนะคะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงละสิ ตามเข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย เปิดไม่ออก
หรือว่าเปิดไว้คร่าวๆก่อนไหมคะ
โอเคครับ คัดก่อนต้องมีคนไปช่วยเปิดให้ก็ได้ครับ
เปิดค่ะจะให้เปิดเป็นคนช่วยเปิด
เหลือมีคนช่วยเปิดข้างในไหมคะ
เรียนช่วยเปิดแล้วไม่คือมันไม่หนักมากแต่ว่าเมื่อกี้มัน
อ๋อมันสนิทไป
งั้นแง้มมาหน่อยก็ได้ครับนิดนึง
จับอย่างนี้ไปเลยนะ
ได้ค่ะ
อย่างนี้ไปเลย ต้องคุยอีกรอบป่ะ ต้องคุยอีกรอบหรอที่บอกช่วย
ไม่ชินผมดำแล้วสิ
ผิวแพ้ง่ายนะ
ช่วยเรื่องผิวแพ้ง่าย
ช่วยเรื่องผิวแพ้ง่ายค่ะ
ครับ นิดนึงครับโอเค
อยากให้เน้นว่าผิวแข็งแรง
เออดีเนาะมีที่ตั้งกล้อง
อยากให้ช่วยเน้นเรื่องผิวแข็งแรงขึ้นเหมือนเมื่อกี้ค่ะดีแล้ว
ได้ค่ะ
ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง
ครับ 5 4 3 2
ค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ cherreen มีการถ่ายทำเยอะแต่งหน้าบ่อยนะคะ แล้วก็นอนพักผ่อนน้อยเนี่ย ก็เลยแบบว่าหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นผิวพรรณไม่ค่อยโอเคเลย ก็เลยมาทำการนะคะ เข้าคอร์สนวดหน้าค่ะที่ร้าน All About You นะคะ เป็นคอร์สที่ดีมากๆเลย คือช่วยเรื่องผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นจะได้ไม่ต้องแพ้อีกนะคะ อยากรู้แล้วสิว่าเป็นยังไง ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ครับ โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายข้างใน
ถ่ายข้างในครับเป็นไฟแป๊บนึงครับ
ครับ
ไฟ
เดี๋ยวจะไปทำหน้านวดหน้าเราเด้อ
ที่แบบใช้แรง
เปิดไม่ออกเปิดไม่ออก งงมาก
มันไฟตรงมันหนักมั้งคะ
อูริชิปือ It's alright อูริชิปือคาจา ร้าน All About You ค่ะ ตอนนี้อันนี้สาขาที่ เซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ อยู่ตรงชั้น1หน้าลิฟต์แก้วเลยค่ะ หาง่ายมากๆเลย MV ออกวันไหนไม่รู้อ่ะ อีกนานอ่ะ คือ มองฮารินแบบว่านางทำอะไร <laughs> เอ้ยนางคุยกับโทรศัพท์ว่ะ นางคุยอะไรไม่รู้คนเดียว <laughs> ไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไม่ถูกพี่ตุ้ย ไม่เอา ไม่ทำอย่างนี้ พี่ตุ้ยบอกว่าพี่ตุ้ยมาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไม่ถูก
เดี๋ยวบอกจุ้ยเหมย ให้ไป
<laughs>
<laughs> ตุ้ยเหมยเดี๋ยวต้องเจอจุ้ยเหมย
แม่มาเองเลยจ้า ไปแล้ว เออ พูดอยู่คนเดียวทุกคนงง <laughs> เป็นอะไรนางเป็นอะไร ดีมากค่ะทำให้คนนกหายเศร้าได้เลิศมากอันนี้คือรถไฟปุ้นปูนฉึกฉักฉึกฉัก ใช่จะไปแล้วเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้วทำหน้าเด้อ อ้าวมีการห้ามไปด้วย <laughs> ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ ใช่ไว้เดี๋ยวมาใหม่ พี่นินไปไหนแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะ สู้เด้อได้เด้อ <laughs> ได้เดี๋ยวเจอที่คอนนะใครเจอที่คอนก็มาทักทายได้ถ่ายรูปได้นะไม่ว่าไม่กัดเด้อ ไว้จะมาไลฟ์อีกถ้ามี แม่ Terminal มี All About You ใช่ไหม Terminal มี All About You ปะมี Terminal ก็มี Central World ก็มีอ๋อเอาสิ <coughs> Terminal อยู่ชั้น3ตรงบันไดเลื่อนเนาะขายของเนี่ยทุกคนช่วยกันขายของแรงมากเลยพูดเลยเรื่องขายของเนี่ยขอให้บอก
อยู่ หน้าเซ็นลง
Central World อยู่หน้าเซนนะคะเลิศมาก
ร้าน
หาพี่นิงก่อน พี่นินไปไหนแล้วอ่ะ
พี่นินไปข้างนอก
พี่นินไปข้างนอกแล้วพี่นินไม่อยู่แล้วฮีก็ถ้าใครมาไม่ทันพี่นินก็ไปดูย้อนหลังเอาเด้อก็ เด้อเด้อเด้อ <laughs> นั่นแหละ แดชเพิ่มอีกหนึ่งตอนเหรอ งัวเลิศว่ะโอเคไปแล้วนะบ๊ายบายไปมาใหม่ โอเค